สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัว อะแดปเตอร์ PowerPort PD นะคะ ยี่ห้อ Anker นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นอะแดปเตอร์ที่มีช่อง USB 4 พอร์ตนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ USB PD 1 ช่องนะคะ หรือว่าเป็นช่อง Type C นั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถจ่ายกระแสไฟรวมนะคะ ได้มากถึง 60 วัตต์เลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับตัวสายนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นปลั๊ก เป็นสายปลั๊กนะคะ เพื่อที่ฝั่งนี้นะคะ ต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ขยายเป็นช่อง USB นะคะ 4 ช่องนะคะ แล้วก็เป็นช่อง Type C 1 ช่องนะคะ นี่ค่ะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะคะ ดูแข็งแรงทนทานค่ะ ได้รับมาตรฐานการผลิตจาก USA นะคะ คุณภาพคุ้มราคาแน่นอนค่ะตัวนี้ รับประกัน 1 ปีจาก REMAX Thailand ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้ค่ะ ที่เพจ REMAX Thailand Phuket นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ @REMAX Phuket ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ